สวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour นะครับวันนี้มาอัปเดตราคาข้าวเปลือกประจำวันพุธที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้องครับก่อนที่จะไปอัปเดตราคาข้าวเปลือกนะครับช่วงนี้นะครับแนวโน้มราคาข้าวเปลือกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด นะครับแนวโน้มสถานการณ์ราคาข้าวเปลือกของไทยเรานะครับไม่รู้ว่าจะปรับขึ้นหรือปรับลงนะครับในฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด นะครับแต่สิ่งที่จะช่วยรับประกันว่าราคาข้าวเปลือกจะไม่ต่ำลงนอกจากมาตรการพยุงราคาข้าวที่จะมีออกมายังได้รับผลดีจากความต้องการซื้อข้าวไทยจากตลาดโลกที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับจนปีนี้ ได้ขยับเป้าส่งออกเพิ่มเป็น แปดจุดสอง ล้านตันทำให้ผู้ส่งออกต้องการ ซื้อข้าวมากขึ้นถือเป็นแรงฉุดราคาข้าวเปลือกอีกทางหนึ่งครับพี่น้องครับก็อย่างที่รู้กันว่าปฏิทินสินค้าเกษตรนับถอยหลังจากนี้อีกไม่กี่วันครับพี่น้องครับข้าวเปลือกจะเริ่มออกสู่ตลาดเป็นอย่างมากและมากที่สุดแล้วปีนี้ไม่เหมือนปีก่อนที่ตลาดโลกเป็นใจหลายประเทศเพิ่มสต็อกเพิ่มความมั่นคงด้านอาหารครับพี่น้องครับทำให้ข้าวขายดีได้ราคาดีและที่สำคัญอินเดียยังไม่ได้เข้ามาแข่งแต่นับจากนี้คู่แข่งมา กันครบโดยเฉพาะอินเดียที่พร้อมเข้าสู่สนามมาตรการดูแลที่กำลังจะออกมาจะเอาอยู่หรือไม่ราคาข้าวจะไปทิศทางใดพี่น้องเกษตรกรครับเราก็มาลุ้นอีกว่าราคาข้าวเปลือก ฤดูกาลนี้นะครับจะปรับขึ้นหรือปรับลงนะครับ ต้องติดตามกันต่อครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
วันนี้นะครับราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับปรับขึ้นอีกแล้วนะครับช่วงในการรับซื้อนะครับความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรับซื้อตันละ เก้าพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทต่อตันนะครับอันนี้ความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูความชื้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับปรับขึ้นเช่นกันครับรายจังหวัดต่อไปนี้ครับพี่น้องครับกรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ แปดพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาทต่อตันจังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ แปดพันสี่ร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตันจังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ แปดพันสี่ร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตันจังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตันจังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ แปดพันสี่ร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตันจังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ แปดพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อตันจังหวัดอยุธยารับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตันจังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ แปดพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อตันจังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครศรีธรรมราชรับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับ ปรับติดต่อกัน สอง สัปดาห์ติดแล้วนะครับ ราคาเริ่มดีขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ มาดูราคาข้าวเปลือกแห้งหอมมะลิกันบ้างครับ ช่วงนี้นะครับข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ก็จะมีปรับลดลงแล้วก็ปรับขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่แต่ละจังหวัดและแต่ละสถานที่รับซื้อครับ ช่วงนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ท่านใดครับยังมีข้าวสต็อกเก่าไว้นะครับ รีบขายนะครับ ไม่แน่นะครับว่าอนาคตแนวโน้มนะครับ อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับ ราคาข้าวเปลือกเก่าหอมมะลิจะราคาลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนราคาข้าวใหม่นาปีนะครับ ยังไม่กำหนดราคามาครับพี่น้องครับ ตามที่พี่น้องถามมาครับ ข้าวหอมมะลินะครับ ความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามข้อมูลของสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้ปรับขึ้นนะครับ รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน วันนี้นะครับ จังหวัดอุดรธานีครับปรับลดลงครับพี่น้องครับ รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกหอมปทุมกันบ้างครับ ความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ปรับลดลงติดต่อกันเลยครับพี่น้องครับ กรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตัน ข้าวเหนียวกขหกครับ ความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ปรับลดลงอีกเช่นกันครับพี่น้องครับ ขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน รายการสุดท้ายนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ปรับลดลงเช่นกันครับพี่น้องครับ เชียงใหม่สันป่าตองใหม่ครับ รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตัน อุดรธานีใหม่คละรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน ครับ วันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับ ที่มีข้อมูลราคาข้าวเปลือกประจำวันให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้รับชมกันครับพี่น้องครับ ปีนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ ต้องมาลุ้นทั้งค่าเก็บเกี่ยวนะครับ ของปี สองพันหกสิบเจ็ดทับหกแปด นะครับ มาตรการลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ค่าชดเชยนับไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่น้องครับ รวมทั้งราคาข้าวเปลือกอีกครับพี่น้องครับ จะมีเงื่อนไขอย่างไงนะครับ หรือมาตรการที่เกษตรกรเรียกร้องจะมาหรือไม่ต้องรอดูกันต่อไปครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ สู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ